นี่ให้พากันมีศีลมีธรรมนะเราอย่าหวังพึ่งกิเลสนะ กิเลสพาคนให้ล่มจมมามากต่อมากแล้วให้พากันจำเอาไว้ไปที่ไหนตึกรามบ้านช่องถนนทางเต็มไปหมดแต่หัวใจของคนแห้งผากแห้งผากด้วยความสุขความสงบเย็นใจมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายดูทุกหัวอกไม่มีหัวอกใดที่จะเว้นได้เลย ว่าไฟความโลภความโกรธราคะตัณหาตัวสำคัญสามอันนี้ไม่เผาไม่มีเผาตลอดเวลามหาเศรษฐียิ่งเผามากกว่าเพื่อนนะ ผู้ใหญ่เท่าไรยิ่งเผามากเผามากไฟกิเลสตัณหา มันลุกลามเข้าไปสู่หัวใจแต่ภายนอกก็มาประดับกัน อันนี้ก็ประดับหลอกกิเลสหน่อยให้กิเลสมันฮือกันเป็นบ้าเขามีเราก็อยากมีเขาได้เราอยากได้เป็นบ้าไปแล้วกันเผาไปด้วยกันทำดูเห็นหมด จะว่าไงล่ะไม่เห็นเอามาพูดได้ยังไงวะ หัวใจดวงไหนที่มันมีความสุขเย็นเป็นสุขนอกจากหัวใจผู้มีธรรมบำเพ็ญธรรมในภายในจิตใจไม่ว่าเศรษฐีไม่ว่าคนทุกข์คนจนถ้าใจมีธรรมเย็นไปด้วยกัน ถ้าไม่มีนี้อย่าหวังที่จะหวังความสุขความเจริญเพราะอำนาจของกิเลสเหล่านี้ไม่เคยมี ในโลกไหนๆตั้งแต่ไหนแต่ไรมาพาโลกให้ล่มจมแต่หลอกลวงโลกไปตลอดเวลาก็คือกิเลสนี่แหละ มันหลอกไปตลอดเวลานี้ยังพากันตื่นตัวแล้วยังเนี่ย เนื้อกิเลส มันหลอกคนให้แหลกเหลวไปหมดเวลานี้ยังไม่รู้ตัวยังจะดิ้นกันอยู่เหลือ นี่แหละกิเลสให้รู้เอามันเป็นภัยมาตลอดธรรมะต้านทานกันไว้จึงพอเป็นผู้เป็นคนบ้างนะ นั้นพากันสอดแสวงหาอาถรรธรรมเป็นเครื่องยับยั้งจิตใจนะ อะไรมีก็ตามถ้าจิตใจล้มเหลวเพียงเดียวหมดความหมายไม่มีความหมายอะไรเลยขอให้ใจตั้งได้ด้วยศีลด้วยธรรม มีมากมีน้อยไม่สำคัญขอให้มีธรรมในใจอย่างน้อยมีพุทโธติดหัวใจหัวใจ วันหนึ่งการทำบุญให้ทานอย่าให้ขาดอันนี้คือสมบัติอันล้นค่าของใจประจำไว้ทุกวันหนุนไว้ทุกวัน แล้วจะมากขึ้นทุกวันทุกวันอันนี้เราจะพาเราให้หลุดพ้นจากทุกข์เราจะคอยให้กิเลสพาหลุดพ้นมีแต่พาจมทั้งนั้นจำเอาให้ดี ไม่มีคำว่าพาใครให้หลุดพ้นมีความสุขความเจริญมีแต่พาจมใครโลภมากเท่าไรยิ่งจมมากโกรธมากราคะตัณหามีผัวมีเมียมากเท่าไรยิ่งจมมากจมมากนี่คือกิเลสพาสัตว์โลกให้จมส่วนธรรมนั้นตัดออกแล้วเบาหวิวเบาหวิวเมียก็มีเมียเดียวผัวเดียวเบาหวิวเบาหวิวเข้าใจไหมความโลภมากเอาไปหาอะไรเวลาตายแล้วก็เอาไฟเผาแล้วสิ่งสมบัติเหล่านั้นไม่ได้มาเผาบุญกุศลนั้นจะหนุนขึ้นไป สวรรค์พรหมโลกนิพพานสิ่งเหล่านี้ไม่หนุนได้เลยนะมีเท่าไหร่หมดความหมายเมื่อเวลาหัวใจขาดลงไปเท่านั้น เราอาศัยเพียงวันหนึ่งวันหนึ่งจะพากันตื่นบ้ากันเกินไปนะพี่น้องชาวไทยเรา มันตื่นมากหลวงตานี่สงสารมากจริงๆนะมองดูนี่โอ้ยมันพูดไม่ได้นะจะจะว่าไง ถ้าเป็นฟืนเป็นไฟนี่นู่นอ่ะ เปลวมันจดเมฆนะ ไฟกิเลสตัณหาเผาหัวใจสัตว์โลกเราเนี่ยเปลวมันจดเมฆจดเมฆนั่นเห็นไหม นี่แหละไฟกิเลสตัณหามันเป็นยังไง น้ำดับไฟไม่ค่อยมีน้ำดับไฟไม่ค่อยมีเพราะงั้นโลกจึงมีแต่ร้อนไปที่ไหนไปเถอะนะ เอาอย่าเอามาอวดกันว่าไปประเทศนั้นประเทศนี้ว่าเจริญเจริญเจริญตั้งแต่อิฐแต่ปูนแต่หินแต่ทรายเหล็กหลาเหล่านี้ถนนหนทางมาประดับหลอกกันเล่นทางภายในหัวใจมัน ถูกไฟเผาตลอดเวลาไฟกิเลสตัณหาให้พากันจำมันนะมันไม่มีที่ไหนเจริญละถ้าหัวใจไม่เจริญด้วยธรรมไม่มีหวังพูดให้ชัดเจนอย่างนี้เลยนะใครจะไปหวังความเจริญจากกิเลสนอกจากความร่มจมไม่หวังก็ได้ถ้าวิ่งตามกิเลสแล้ว ถ้าวิ่งตามธรรมเอาเถอะว่างั้นเลย ตายแล้วไม่ต้องนิมนต์พระมากุศลาให้ลำบากพระให้ยุ่งพระนะเอาเลยไปเลยแล้วพูดจริงๆอย่างหลวงตาบัวตายอย่านิมนต์พระมานะไปกวนท่านไม่ได้ละเราจะไปของเราเองเราพร้อมทุกอย่างพอทุกอย่างแล้วเราจะดีของเราเองรอตั้งแต่เวลาธาตุขันธ์นี่ที่ใช้เป็นเครื่องมือนี่ทำประโยชน์ให้โลกเราไม่ได้เสียดายมันแม้แม่ตีแม่สายนะ เวลานี้เราใช้มันอย่างนั้นล่ะพอถึงการเวลาแล้วใช้ไม่ได้หรือทิ้งปัวเดี๋ยวผึ่งเลย ไม่งั้นมาสอนพี่น้องทั้งหลายได้ยังไง ความจริงมันเต็มหัวใจแล้วจะผิดความจริงไปไหนวะ พากันตั้งอกตั้งใจสร้างคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติตนให้ดีนะ อืมอย่าเหลวแหลกแหวกแนวปล่อยตามอำเภอใจนี้แหละคือเรื่องของกิเลสล้วนๆจะทำคนให้เสียตลอดเวลาไปที่ไหนเสียหมด คนที่ทำตัวให้เสียอยู่ที่ไหนเสียยืนเดินนั่งนอนเสียตลอดไปเสียตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งวันตายจมเลยนะมีแต่ท่าเสียท่าเสียด้วยความชั่วของตัวเองที่ทำลงไปทำไปด้วยความอยากความทะเยอทะยานนะ ให้พากันหักห้ามต้านทานเอาไว้นะรถยนต์เขายังมีเบรกมี คันเร่งคันเร่งที่หน้าที่การงานที่เป็นผลประโยชน์เอาเร่งให้มีความขยันหมั่นเพียร อันไหนที่เป็นฟืนเป็นฟืนเป็นไฟจะเผาไหม้ตัวเองให้เหยียบเบรกทันทีห้ามอย่าเข้าไปเกี่ยวเกี่ยวข้องกับมันนี่แหละเรียกการปฏิบัติตน ต้องต้องมีฝืนไม่ฝืนไม่ได้นะอยากเป็นคนดีต้องฝืนไม่ฝืนไม่ได้จำให้ดีเอาละ